ดอกที่ 1 ไปได้ ดอกที่ 2 ตามไปติดๆ โอ้โห เรือนี่เอียงไปเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม UBOAT หรือว่าเรืออูหมาป่าทะเลแห่งกองทัพเยอรมันนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นที่ 3 ด้วยนะฮะ ใช่ครับ ในซีซั่นนี้ผมมีความตั้งใจว่าเราจะไปสู้ในสมรภูมิเมดิเตอร์เรเนียนกันนะครับ 2 ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเราไปสู้ในแอตแลนติกบ้าง หรือว่าอาร์กติกบ้างก็ดีนะฮะ ในคราวนี้เปลี่ยนน่านน้ำบ้างกันละกันนะครับ ไม่รอช้าดีกว่า เรา new เกมใหม่กันเลย นี่ครับเรืออูที่ประจำการทะเลกลางก็คือเรืออูหมายเลข 559 ลำนี้แหละครับ ซึ่งลำอื่นเนี่ยมันไม่ได้มีแคมเปญในการจบเกมแบบการตามล่า Aircraft Carrier เหมือนลำนี้เราก็เลยเลือก 559 เล่นดีกว่าคุณผู้ชมครับ คือลำอื่นมันก็มีสิทธิ์เจอเหมือนกันครับ แต่จะเป็นการเจอแบบสุ่มซะมากกว่า แล้วโอกาสในการเจอนี่ก็จะประมาณ 0.01% เนี่ยมันหายากจัดๆเลยนะฮะเป็น item rare ยังไงอย่างนั้นเลย ก็เลยโบกมือลาประจำการนะ 559 ดีกว่านะครับแล้วก็อูลำนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าช่วงครึ่งปีแรกของปี 1941 นะประจำการนะทะเลแอตแลนติกนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้อูนะครับได้ข้ามช่องแคบยิบรอตามา และประจำการณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อช่วยอิตาลีสู้รบนะครับณท่าเรือลาสปีเซีย คือทางฝั่งใต้เรืออูมันน้อยก็เลยส่งเราเข้ามานะครับก็ดูว่าต่อจากนี้ไปชะตากรรมของเรือลำนี้กับชีวิตของกะลาสีจะเป็นยังไงบ้าง ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับ ไม่รอช้าเริ่มสงครามกันได้เลย นี่ครับ cutscene ใหม่นะเขาบอกว่ามีชายหนุ่มหลายพันคนเลยครับได้สมัครเป็นสมาชิกของคลิกมารีนคลิกมารีนนี่ก็เป็นเหมือนพวกเรือดำน้ำเลยกองเรือดำน้ำเยอรมัน และนี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับมันครับ สัมผัสได้ถึงแรงกดดันของมหาสมุทรที่กำลังบีบอัด ตู้มเข้ามา มีเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่กลับบ้าน ชีวิตและการต่อสู้พวกเขาได้กลายเป็นตำนานครับ วูฟแพ็ค ท่าเรือลาสปีเชีย 1 พฤศจิกายน ปี 1941 โหแต่เสียงเพลงนี่ ให้ถึงความเป็นแรงบันดาลใจการผจญภัยอุดมการณ์ ที่มีต่อท้องทะเล เมื่อก่อนไม่มีนะ เมื่อก่อนนี่กดปุ๊บเริ่มเกมปั๊บเลยอะ <laughs> สิ่งแรกครับที่ต้องทำก็คือนี่เลยครับไปรับ
Beim BDU wird viel über ihre letzte Patrouille.
ภารกิจจากนาย ทหารก่อนดู ซิว่ามีอะไร ให้เราทำบ้าง
Dies sind die
นะ
Beiträge vom BDU.
Battle of Mediterranean 1/3 นะครับ แล้วก็จะมีภารกิจคุ้มกันด้วย รวมไปถึงลาดตระเวนพื้นที่แถวยิบลอต้า ผมว่านะ สมรภูมิเรียกหาเราอะเรารับนี่ครับภารกิจ CN3 ถึง CO2 แล้วก็ต่อมาครับที่ต้องทำก็คือการซื้อ
Was brauchst du, Herr Kaloy?
ยุทธปัจจัยในการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นหยูบยาอาหารตอร์ปิโดกระสุนอย่างนี้ ขอซื้อไปที่ยาซึ่งยาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับทหารของเรามักจะมีอาการ homesick อะคิดถึงบ้านและก็มีการ panic เกิดขึ้นประจำนะครับต้องซื้อยามากันเอาไว้เชื้อเพลิงครับเชื้อเพลิงหายไปจึงหนึ่งเราก็จะมาเติมเต็มให้ครบก่อนแล้วก็ต่อมาซื้อตอร์ปิโดหน่อยปะล่ะหายไป1ช่องนะครับเรามาใส่เติมเต็มให้ต่อดีกว่า tier เต็มที่ตอนนี้มีเพียงแค่ tier 2ยิ่ง tier สูงขึ้นก็จะมีความฮาเรือโหดตามลำดับต่อไปนะครับอาหารหมวดหมู่มันจะไม่ได้ปรากฏให้เห็นแน่ชัดนะครับเต็มที่ก็จะมีแค่เนี่ยชัยใช่ปะชัยชาไม่ใช่มัน coffee นี่หว่างั้นก็ซื้อไปเพื่อสันทนาการจิบเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับแค่นี้แหละการซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราบรรทุกขึ้นตัวเรือก่อนนะคุณผู้ชม skip วันจำนวน8ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ครบ8ชั่วโมงโอ้นี่ข่าวใหม่ครับเขาบอกว่ามีการบุกรุกโซเวียตแล้วนะครับแนวรบฝั่งยุโรปตะวันออกเหี้ยมกระหือรือขึ้นมาคุณผู้ชมฮะ <laughs> เยอรมันเปิดปฏิบัติการจู่โจมโซเวียตแล้วแต่เรานะครับในตอนนี้ต้องไปทำภารกิจทะเลครับระเบิดเรือสินค้าจำนวน 7,000 ตันด้วยกันงั้นเราก็ต้องมาตั้งหมุดหมายก่อนทางฝั่งช่องนี้ CN3 ถึง CO2 ตำแหน่งคือที่มาลตา นี่แหละ
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
ไหนขอ ซูมดูตำแหน่งของโซเวียตหน่อยนี่ท่านผู้นำสูงสุดเล่ยฮิตเรานะครับสั่งจู่โจมใส่หนวดแหลมเปี้ยวของสหายสตาลินแล้วก็อาจจะก้าวร้าวหน่อยในช่วงปีแห่งนี้ในช่วงปีสัก42 43 44 45เนี่ยก็จะมีความอหังการน้อยลงแล้วนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรา ออกเดินทางได้ตั้ง forward นะครับแล้วก็เมื่อก่อนถ้าจำกันได้เนี่ยตอนนั้นเรายังเป็น newbie อยู่นะครับการเข้าออกจอดท่าเรือเนี่ยเราจะต้องอาศัยการ manual บังคับด้วยมือเปล่าอยู่เลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยี AI มันเข้ามาแทรกแซงในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นนะครับก็เลยคำนวณทุกอย่างเองเลยเข้าออกจอดทุกอย่างเกิดขึ้นด้วย AI นะครับเราก็เลยปล่อยเมาส์ปล่อยมือให้มันบังคับเองได้สบายๆแล้วเมื่อก่อนยังทรมาน <laughs> เดี๋ยวนี้กดแค่ speed ก็พอแล้วนะครับทุกอย่างมันเดินเองหมดเลยนะ อาจจะช้าไป forward 2 เลยดีกว่า มุ่งหน้าตรงไปครับ
Rohr 1 geladen.
เดี๋ยวไม่ชะลอเลยจะเกยเมื่อไม่เกยตกใจหมดนะครับนึกว่า AI จะเอ๋อซะอีกนะงั้นก็ forward 4 ครับ Stella Stella เรามาถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยรายงานก่อนละกันว่าเราถึงแล้วนะฮะความพร้อมของตัวลูกเรือผมข้างในเป็นไงบ้างอะ ทุกอย่างยัง perfect นะครับทุกคนสบายดีไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอะไรสักอย่างเลยนะฮะ รายงานเสร็จสมบูรณ์เลยครับตั้งหมุดหมายต่อไปเราจะไปพื้นที่ CN3 ถึง CO2 ครับ ใช่ครับยังไม่เจออะไรสักอย่างคุณผู้ชมนี่ขนาดอยู่บนตัวของดาดฟ้าเรือนะครับมันมืดมากมองไม่เห็นเลยว่ะต้องดูหน้านี้เอาไว้อะฮะ แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะภารกิจหลักจบก่อนภารกิจรองมั้งเนี่ย ทรงจะเป็นแบบ นั้นแหละครับภารกิจหลักจบเรียบร้อยนะฮะรายงานฐานทัพว่าเราลาดตระเวนเสร็จสมบูรณ์แล้วครับมีปุ่มใหม่ปรากฏขึ้นมาด้วยนะถ้ากดปั๊บอ่ะคือกลับฐานทัพทันทีเมื่อก่อนจะไม่มีปุ่มนี้นะครับนี่คือสบายขึ้นเยอะเลยอ่ะ ลาดตระเวนต่อไปก่อนทำภารกิจรองครับ 7,000 ตันเอาให้เสร็จให้ได้เลย กัปตันแจ้งว่ากะลาสีทุกคนประจำสถานีรบครับเราเจอกับวัตถุบางอย่างข้างหน้าเพื่อความปลอดภัยครับเอาเรือดำดิ่งโผล่แค่กล้อง periscope ก่อน
Auf Seerohrtiefe gehen.
จะได้ไม่ถูกตรวจจับจากตำแหน่งนั้นด้วยนะครับ speed เกมต่อเนื่องไปอีกเอาจะเข้าใกล้ๆระยะประมาณนี้คำสั่งก็คือหยุดการเดินเรือก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ย จะให้กัปตันไป ล็อกเรือศัตรูเอาไว้
Torpedo ausrichten.
จากนั้นนะครับผมจะไปสั่งการเพื่อยิงเองเลยเริ่มจากการดูเรือก่อนว่าเรือเนี่ยมันคือเรือแบบไหนกันแน่นะฮะจากมุมนี้แล้วเหมือนยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับมันขึ้นบังขึ้นสูงอยู่ เดี๋ยวยกเสาขึ้นเหนือหัวก่อนครับ มันน่าจะเป็นเรือ ที่มี4เสาป่ะ ลำนี้แหละครับมันคงจะเป็นลำอื่นไปไม่ได้นอกจากเรือ Empire Tower มีเสาปล่องควัน1ครับเสายกสินค้า2แล้วก็เสาเหมือนข้างหลังเนี่ยก็อีก2จุดนะครับ ผมก็เลยคอนไนเอาไว้ต่อไปก็จะเป็นความเร็วของเรือนะครับว่าเรือลำนี้เร็วแค่ไหนสั่งไปที่ตัวท้ายก่อนครับ แล้วก็สตาร์ทเลยรอจนกว่าเรือพี่แกจะวิ่งมาถึงเส้นกลางเรานะครับดูดิว่ามันจะเท่าไหร่ หยุดฮะเซตเวลาเอาไว้ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับต่อมาคือองศาในการหันของเรือเขา แน่นอนเลยครับ90องศาเป็นแน่แท้เลยสุดท้ายคือระยะห่างกด QE เพื่อทำการโยกหลบขึ้นลงนะครับน่าจะประมาณ 1.6 กิโลเมตรครับห่างกันไม่ไกลมากตอร์ปิโดเตรียมพร้อมเราจะต้องปล่อยตอร์ปิโดแล้วนะครับเมื่อทำการล็อกเสร็จนะหัว1ครับ1 AC บรรจุเข้าไป
Rohr 1 bewässern.
จะพร้อมเสร็จปล่อยใน3 2 1ครับ
Rohr 1 bewässern. Los!
ต้องใช้คำว่าภัยเงียบกำลังคืบคลานเข้าไปหาเจ้า จากใต้น้ำ โห เนียนกริบครับน่าจะเข้ากลางลำละมั้ง เตรียมรับแรงกระแทกได้ โอ้โห คลื่นน้ำแตกซ่านกระเซ็นพุ่งขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยไฟไหม้เกิดขึ้นที่หน้าเรือแล้วครับที่รู้ๆตอนนี้คลังสินค้าเกิดอาการไหม้ขึ้นมานะครับอวัยวะบางอย่างด้านหน้ามีแผลฉีกขาดเป็นวงกว้าง จมแน่นอนสภาพนี้เราไปส่งเคราะห์ด้วยการใช้ปืนด้านหน้าเราเนี่ย ยิงซ้ำดีกว่าเอาเรือขึ้นน้ำบุกไปหามาเลย
Alarm abgebrochen.
เฮ้ยมันจมแล้วครับ โถ่เอ้ยจะไปยิงซ้ำซะหน่อยครับแต่เราได้มา 4,390 ตันครับยังขาดอีกนิดนึงใกล้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมรายงานก่อนนะครับแล้วก็มีผู้กราศีเนี่ยอยู่ใกล้เคียงด้วยเราก็ละทิ้งไปแล้วกันนะฮะไม่ต้องไปช่วยนะครับ ทำได้ดีมากแล้วกราศีงานแรกนะก็แสดงความมหังกาเจ้าทะเลได้ประจักษ์ชัดแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนน้ำมันจะหมดนะครับเดี๋ยวผมไปหาอีกสักหนึ่งลำก็แล้วกันจะเจอหรือเปล่าเนี่ย ระหว่างที่กำลังลาดตระเวนนะครับมันก็มีข่าวใหม่แจ้งเข้ามาหาเราโดยเฉพาะเจาะจงเลยครับนั่นเขาบอกว่าศัตรูนะครับกำลังขนโซน่าต้นแบบใส่เรือที่มีชื่อว่า Empire Diden ไอ้พวกนี้ครับมันกำลังมุ่งหน้าไปยังท่าเรืออเล็กซานเดรียเพื่อทำการทดสอบเพิ่มเติมครับเราจะต้องเข้าขัดขวางเพื่อให้มันมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยช้าลงกว่าเดิมหน่อยนะครับแล้วตอนนี้มันน่าจะอยู่ช่องประมาณ CN 394 ความเร็วของเรือของพวกเขานะครับ13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย ก็ต้องดูดิว่ามันยังไงนะครับนี่ไงภารกิจใหม่มาค้นหาเรือ Empire Diden อยู่ด้านหน้าเราครับงั้นจะรออะไรเลยครับสะกดรอยตามทันควันเลยครับผมไป ตี 2:12 นาทีครับดูเหมือนว่าเราจะมาเจอเป้าหมายแล้วคุณผู้ชมครับนี่เลย Empire Diden ข้างหลังก็จะเป็น Empire Scott นะครับแต่ นี่ให้ดูก่อน โอ้โหเสียดายมืดไปหน่อยก็เลยมองไม่ค่อยแน่ชัดนะครับแต่ก็นี่แหละครับคือเป้าหมายล็อกเป้านี่คือ Empire Explorer ครับทำการ Recognize เอาไว้ต่อไปคือเรื่องของความเร็วนะครับดูซิว่าจะเท่าไหร่ ไปครับ Stop ครับใช่ไหม เซต19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณผู้ชมโคตรเร็วเลยครับต่อไปก็จะเป็นมุมเอียงเอียง 90 แน่นอนครับจากมุมนี้ต่อไปแล้วก็ระยะห่างณขณะนี้เวลานี้ก็ห่างกันที่ 1 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะฮะ ต่อไปดูเตรียมพร้อมเอาเป็นหมายเลข 4 แล้วก็ 3 เป็นดูโอนะครับ
Rohr 3
บรรจุเตรียมปล่อย เตรียมโดน surprise attack ได้ มาแล้ว โอ้โห เรือนี่เอียงไปเลยครับ ถ้าเอียงแบบนี้แล้วไฟไหม้ท่วมเนี่ยนั่นแปลว่าจมแน่ๆ ก็รอยืนยันภารกิจนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะลูกเรือกะลาสียังคงเดินเฉยเลยครับสัญญาณแจ้งเตือน alarm อะไรก็ไม่ได้ดังขึ้นหรือว่าเสียหรือเปล่าไม่มั่นใจจะบอกว่ามันมีเรือคุ้มกันอยู่ด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่ามันมืดมากอ่ะมันก็เลยไม่ได้เห็นเราซึ่งถือว่าเราโชคดีนะครับเพราะนี่คือตี 3อ่ะ กลางดึกสงัดเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ speed เกมต่อสักหน่อยนึงนะ เพื่อให้แน่ใจ เฮ้ยมันไฟไหม้และแล้วเฮ้ย ตกใจครับ เมื่อกี้เนี่ยเลือดมันเด้งขึ้นมานึกว่ามันจะไปต่อได้แต่จริงไม่ใช่ ค่อยๆจมลงก็ช้าแบบไททานิกอะครับ เรือชูชีพปล่อยมาแล้ว โหใจผมอยากจะเอาเรือขึ้นไปยิงปืนต่อต้านยิงซ้ำต่อนะครับแต่ต้องอดใจไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเจอลาดตระเวนยิงใส่เข้ามา ใส่ปีกเกมต่อเนื่องนี่ไง จมหายเลยครับภารกิจเสร็จสมบูรณ์เราสามารถจมเรือ ที่บรรทุกโซน่ามาได้และภารกิจ 7,000 ตันก็สมบูรณ์แบบนะครับรายงานต่อเพื่อรับเงินรางวัลถึง 4,800 ส่วนเราทำไงต่อใช่ไหมล่ะครับเราก็ อาศัยความมืดมิดนะครับถอยหลังกลับไป มันมืดไหมมืดขนาดที่เราตอนนี้เนี่ยก็ยังมองเรือเราเองไม่เห็นจากภาพด้านนอกครับโคตรมืดเลยเฮ้ยเจอว่ะแย่แล้วนี่มันเรือ I-28 มันคือเรืออะไรวะเนี่ยเรือ warship ครับ เรือพิฆาตใช่ไหมแบบเนี้ย เราต้องมุ่งหน้าไปข้างหน้าและเลี้ยวขวาต่อครับยังไม่ออกจากโซนอันตรายนะฮะแต่พี่แกก็ยังตรวจจับไม่เจอเรานะครับนั่นคือข่าวดีเฮ้ย เสียงสแกนมาว่ะ เอาเรือลงน้ำมันกำลังมุ่งหน้ามาหาเราดำดิ่งไป150 เมตรโก
Sonarwellen.
ไม่ได้มาเพียงแค่หนึ่งลำอีก3ลำใกล้ๆก็มาหาเราด้วย
Schiffsschrauben.
เอาตัวเองให้รอดออกจากตรงนี้ก่อนครับ
150. 150. 150.
โซน่าอะไร <laughs> โคตรมืดเลยว่ะ มืดมากอะตอนนี้เราเหมือนอยู่ลึกเกินไปจึงไม่สามารถกด fast travel ได้เลยครับต้องโผล่หัวขึ้นมาก่อนนะฮะ speed เกมขึ้นมา ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ถึงบ้านในเวลา3วันครับผมและนี่ครับต้อนรับการกลับมาเครื่องหมายของวีรบุรุษนะครับ Iron Cross กางเขนเหล็กแห่งเยอรมันขั้น2ครับผมให้แด่คาวฟานและขั้นที่1ว้าวโอ้โห ความคืบหน้าในการเจอเรือบรรทุกเครื่องบินตอนนี้ 8,586 แล้วครับ อีกนิดเดียวใกล้แล้วไม่นานหรอกไม่นานประมาณ 3-4 ตอนได้ สรุปภารกิจนะครับเราสามารถจมคอนวอยถึง2ลำเราไม่ได้รับความเสียหาย perfect มากสมเป็น วูฟแห่งท้องทะเลโอเคคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราค่อยไปออกล่าต่อนะครับเดี๋ยวผมไป
Beim BDU wird viel über ihre letzte Patrouillenfahrt
เล่นหลังไมค์มาสักนิดนึงเพื่อทำการอัปเกรดด้วยดีกว่านะครับเพราะเรามีแต้มพอในการอัปเกรดแล้วเอาละครับถ้าชอบในการล่าวันนี้ยังไงฝากกดไลค์
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Subscribe แชร์ Super Thanks คอมเมนต์จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรบ้างก็รอดูแล้วกันนะครับผมนี่เราไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับ